มีนักท่องเที่ยวมี FC ลุงพลมาเยี่ยมลุงพลอีกกลุ่มใหญ่เลยนะคะ มาเยอะเหมือนกันนะคะ มาจากไหนคะ
บัวขาวครับ
บัวขาว อ๋อ มาหลายครั้งหรือยังคะ
มาครั้งแรกค่ะ
อ๋อครั้งแรก
ไปธุระมาก็เลยแวะ
อ๋อค่ะ ดีจังเลยมาทีมใหญ่เลยนะ
จ้ะ
น่าสนุก บัวขาว ทางนี้ก็มีอีกกลุ่มนะคะ มีเยอะเหมือนกันเนาะ ที่ FC มาเยี่ยมลุงพลวันนี้ค่ะ ตามไปดูกัน
ครับแล้วก็
มาทางนี้ก็เลยแวะ
ดูติดเน็ตทำงานกัน
เช้าก็เพิ่งเอาแห่พระพิษณุโลกมาครับพุทธชินราช
ตามไปดู FC ลุงพลมากลุ่มใหญ่เลยนะคะ
มีทั้งแวะนะครับมีทั้งแวะที่แม่สุรพีนะครับแล้วก็
FC ก็ยังเหนียวแน่นมากเลยนะคะ มากลุ่มใหญ่เลย มาจากบัวขาวกุชินารายณ์ด้วย
มากเลยนะครับตอน4 โมงเย็นนะครับ ก็ใส่แมสกันทุกคน
โอ้ว่าจ้าจ้าจ้าสแตมป์เลยเนาะ
รับมือออกแป๊บนึง มากันมาจากพิษณุโลกบ่ ป้าแตนอยู่บ้านป่ะ ป้าแตนน่าจะอยู่ในบ้านนะครับ
ลุงพลก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับ FC อยู่นะคะ
ตัวจริงอ่ะ
สปริงได้แล้วบอก
แม่ไปใกล้ๆนะ
กัปตันเดี๋ยวคุณไม่เห็นกัปตันมา
คนที่รักแล้วก็ชื่นชมลุงพลก็ยัง เหนียวแน่นอยู่นะคะ ก็ยังแวะเวียนมาอยู่เสมอ นี่ก็มีค่ะ
ครับอยู่ครับอยู่เจอตัวจริงแล้วเนาะ ครับเจอตัวจริงแล้วอีเวนรู้สึกจังไดเห็นลุงพลเป็นจังไดครับลุงพลนี่ รอดเนาะ ครับผม
ตอนนี้ก็ขอพรแม่
มีแต่คนชื่นชมลุงพลอยู่นะคะ น่าจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับลุงพลป้าแตนนะคะ ป้าเปียก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็มาเยอะกันเลยนะคะ มีหลายทีมด้วยนะคะวันนี้ ตรงนี้ก็มี ก็มาเยี่ยมที่บ้านของลุงพลด้วยนะคะ
ล้างเอาไปบ้านเลย อะไรนะลูก
โอ้ภาพโทษทีนะคะ ถ่ายภาพอาจจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ รู้สึกว่าทุกคนก็ ชื่นชมลุงพล ป้าแตน FC ก็ยังเหนียวแน่นนะคะ
หาป้าแตนแล้วครับ หาป้าแตนบอกป้าแตนอยู่ในบ้านหรือว่า เรียกป้าแตนให้หน่อย มาทั้งทีแล้วมาฮอดแล้ว
เจอกับลุงพลแล้ว ทุกคนก็อยากจะเจอป้าแตนนะคะ ถ้าไม่ได้เจอป้าแตนก็ไม่ค่อยสุดใจเท่าไหร่อะเนาะ
แต่รู้หรือยัง
ต้อง รอป้าแตนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าแตนก็ คงออกมาค่ะ